สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเที่ยวมาช็อปกันสวนแอร์ออคิดแลบนะคะทุกคน อยู่ในเขตพื้นที่นครปฐมเขตติดต่อนนทบุรีนะคะทุกคน สวยๆแบบนี้ เอามาแชร์เอามารีวิวให้ชมกันค่ะ ท่านไหนที่ว่างก็แวะมาชมกันได้นะคะ จะมาเป็นกลุ่มหรือมาเดี่ยว ก็เหมือนมาเที่ยวซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไป แต่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตดอกไม้สวยๆ เน้นกล้วยไม้นะคะทุกคนแวะมาชมกันนะคะ เจ๊เอามาให้ชมกันวันนี้นะคะ เจ๊มากันเป็นกลุ่มนะคะวันนี้แชร์กันฉบับเต็มๆค่ะ มาชมมาเลือกชมกันได้ มาเลือกช็อปกันได้สวยๆ ราคาถูกๆค่ะ ต้นไม้ต้นกล้วยไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศภายในนะคะ เดินชิลๆ หิวก็มีกาแฟมีอาหารให้ไปนั่งชิลนั่งช็อปกันข้างในได้นะคะทุกคน แวะมาชมกันได้ ของไม่แพงนะคะ รีวิวค่ะ เจ๊โอรีวิวนะคะทุกคน แนะนำเลยค่ะ กล้วยไม้มีน่ารักน่ารัก ให้เป็นของที่ระลึกของฝากกันได้นะคะ นี่เห็นไหมคะสวยๆมุมสวยๆก็มีเยอะแยะ แต่เจ๊ไม่ได้ถ่ายทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่ค่ะ ชอบมุมไหนก็ถ่ายมุมนั้นเลยค่ะ ดอกกล้วยไม้สวยๆ เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ เห็นใบเขียวๆ ดอกสวยๆ ก็เอามาฝากกันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่ง Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน ฝากเจ๊ตามเจ๊โอ DIY ด้วยนะคะ ช่องของเจ๊โอ Channel นะคะ เจ๊โอ Channel นะคะเจ๊โอ DIY Channel นะคะ ช่องของเจ๊โอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วจะนำคลิปดีๆมาฝากกันค่ะ ไปเที่ยวไหนชิลไหนก็จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะทุกคน สวยๆแบบนี้ค่ะ นี่พี่ๆเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะคะ ทีมงานของท่องเที่ยวจังหวัดนนท์นะคะ พากันมาเที่ยวประสานงานกันระหว่างทีมงานท่องเที่ยวกับพัฒนาชุมชนนะคะ พามาแนะนำกันค่ะ ชิลๆกันที่แอร์คิดสวนกล้วยไม้แอร์ออคิดแลบนะคะทุกคน มีตู้ปลาสวยๆด้วยนะคะ มีที่ให้ถ่ายเช็คอินกันด้วยนะคะทุกคน เห็นแล้วก็เช็คอินกันเลยค่ะ มีมุมสวยๆเยอะแยะให้ถ่ายนะคะทุกคน แวะมาค่ะ แวะมา แนะนำนะคะ ใกล้กรุงเทพเองค่ะ กรุงเทพปริมณฑลก็เหมือนเป็นพื้นที่เดียวกัน เขตติดต่อกันก็มาเที่ยว วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวก็เที่ยวได้มากันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามเจ๊โอ DIY Channel ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะนำสิ่งดีๆมาฝากนะคะ วันนี้คลิปความยาวก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งกันเลยค่ะ กดกิ้งกิ้งกันมาค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ สวยๆ สวยๆ กันเลยค่ะ กล้วยไม้มีให้เลือกมากมาย เห็นไหมคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของกล้วยไม้นะคะ แล้วก็มีต้นไม้แบบอื่นๆ ให้เลือกชมเยอะแยะนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะกล้วยไม้นะคะทุกคน มีปุ๋ยมีดินพร้อมให้ช็อปค่ะ มีของที่ระลึกของฝากกันก็มีนะคะทุกคน แอร์ออคิดส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ